2 ถึง 3 คน
สวัสดีท่านผู้รับชมทุกๆท่านครับ
นะคะ
สวัสดีผู้ปกครองนะครับสวัสดีลูกๆนักเรียนนะครับ
ต้องดูเวลาไป ต้องรู้จักสังเกต
บรรยากาศตอนนี้เป็นการเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะครับในการ
นะ เราไป ทั้งหมด2 วัน
ออกเดินทางไปทัศนศึกษาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
มีนาที่คุณครูลองฝากเลย นะคะ
ตอนนี้ลูกๆนักเรียนนะครับรับนโยบายจาก
เวลาไปถึงนะคุณครูประจำชั้นได้แจ้งแล้วว่า
ท่านรองผู้อำนวยการสุพรรษาช่วยรำนะครับได้
จะมีกิจกรรมให้นักเรียนอัดคลิปต่างๆถูกไหมไป
ให้แนวคิดแนวทางนะครับ
คุณจะต้องดูให้เต็มที่
และก็ท่านยังได้เดิน
อาจจะถ่ายรูปอาจจะอัดคลิปวิดีโอเพื่อที่ทำผลงานส่งคุณครู
ร่วมขบวนนะครับ ทริปการเดินทางนี้ไปกับลูกๆนักเรียนและคณะครูสายชั้นป.6 นะครับ
ช่วยรำนะคะ
นี่คือ
ถาบดีคุณครู
ท่านรอง นะครับ ท่านรองกกนะครับ
มนัชชัยคุณครู
มาเป็นตัวแทนอีกหนึ่งท่านนะครับ จากท่านผู้อำนวยการของเรานะครับ มาให้โอวาทมาให้แนวทางแนวคิดนะครับ กับลูกๆนักเรียนของการเดินทางไปทัศนศึกษาครับ และบรรยากาศต่อไปนะครับ ลูกๆนักเรียนนะครับกำลังเดินทางออกจากหอประชุมอาคาร 12 เพื่อที่จะ เตรียมไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่โรงเรียนเทศบาลท่าตูมนะครับ ขอพรจากเจ้าปู่เจ้าย่านะครับของเรานะครับ ให้การเดินทางตลอดปลอดภัย ให้ทริปการเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับ ตอนนี้ก็เป็นคณะครูนะครับ เป็นลุงยามนะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเข้มขลังนะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ เป็นไปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ไหว้พระขอพรนะครับ ไหว้ศาลปู่ตาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตามคุ้มครองปกปักรักษา นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ แบบสดๆเรียวๆนำมาให้ผู้ปกครองนะครับ ที่รับชมหรือติดตามเพจนะครับของทางโรงเรียนนะครับ ได้ติดตามรับชมในทุกๆอิริยาบถ และเมื่อไหว้เสร็จนะครับ ก็ได้พาลูกๆนักเรียนนะครับ เข้ามาทบทวนแนวทางการปฏิบัติตนในการเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ได้เตรียมสัมภาระเพื่อที่จะไปขึ้นรถทัวร์นะครับ ทั้งสองคันกันเลยทีเดียว เจอกันใหม่กับคลิปหน้าเดินทางปลอดภัย สวัสดีครับ